เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับโทรศัพท์มือถือทาง redmi นะครับ ในรุ่น Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง และก็ Redmi สิบ เอ ครับ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top.
ก็มีข่าวกันมาสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้สเปคโหด ตัวนี้เน้นราคาประหยัดนะครับ ซึ่งทั้ง สอง เครื่องเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับ ในมือผมเนี่ยอย่างเครื่องสีฟ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Redmi สิบ เอ แล้วก็เครื่องนี้นะครับจะเป็นตัว Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง ครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละเครื่องละกัน ซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับสเปคอะไรต่างๆเนี่ยตัว Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยผมขอขึ้นรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้ครับ นี่สเปคตามนี้ ตัวกล้องนะครับ กล้องหลักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ f หนึ่งจุดแปด แล้วก็กล้อง wide เนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล f สองจุดสอง นะครับ ซึ่งสามารถรองรับการ wide ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็ในส่วนของตัวเลนส์ macro นะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ ด้วยกัน ส่วนกล้องด้านหน้ายังคงมีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นกล้องแบบ แปด ล้านพิกเซล f สอง ด้วยกันนะครับ หน้าจอเป็นแบบ dot display ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกับสำหรับ สอง เครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีหน้าจออีกนะครับ จอเครื่องนี้จะเป็นแบบ Full เอช ดี หกจุดห้า นิ้วนะ เป็น Full เอช ดี Plus Dot Display ซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ารองรับอัตรา refresh rate สูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน หมายความว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาวาง position ให้สำหรับเล่นเกมได้ด้วย ใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปได้ด้วย เรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดพอสมควรแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับ แล้วก็รองรับในเรื่องของการชาร์จเร็ว ซึ่งเขาสามารถชาร์จได้สูงสุดที่ สิบแปด วัตต์นะครับ แต่มันมีเล็กๆตรงนี้ครับ แต่ในกล่องผมอยากจะให้ดูในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเขามีแถมมาให้นะ แต่ว่าในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ อารมณ์เหมือนกับว่า เฮ้ย ตัวเครื่องมันอาจจะอัดไม่เต็มนะ แต่เราแถมตัวอะแดปเตอร์มาให้ใหญ่มากกว่าปกติ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน ให้ตัวอะแดปเตอร์ที่ใหญ่กว่าการใช้งาน แต่ว่าโทรศัพท์มือถืออาจจะรับได้ไม่เต็มที่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายชาร์จ มีมาให้เป็น Type A to Type C มีมาให้ครบกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่ม และเท่านั้นยังไม่พอครับ โทรศัพท์เครื่องนี้เขารองรับการ reverse charge ด้วยนะ ก็คือแบบเป็น power bank ให้เครื่องอื่นอ่ะ คุณสามารถใช้สายตัวนี้ไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นได้นะครับ ก็ปล่อยกระแสไฟได้สูงสุดที่ เก้า วัตต์ด้วยกันนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมาก เนื่องจากว่าแบตเตอรี่มันก็ ห้าพัน มิลลิแอมป์เนาะ เราจะมาใช้งานแบตคนอื่นแบบสูบหวบภาพมันก็เกินไปใช่ไหม เรื่องของสี อ่ายังไม่ได้พูดเลย ตัวนี้นะครับเขาจะมีสีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็จะมีตัว Carbon Gray แล้วก็เป็นสี white สีขาวๆอย่างนี้มันจะเป็นขาวมุกนะครับ แล้วก็มีสี Sea Blue อีกหนึ่งสีด้วยกันนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะใช้ของทาง MediaTek นะครับ ในรหัส จี แปดแปด ตัวนี้จะเป็นแบบ Octa Core สอง กิกด้วยกัน แล้วก็ในเรื่องของสเปคนะครับ RAM สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก คุณสามารถซื้อ เอส ดี card เนี่ยมาใส่อัพถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกได้นะครับ อย่างพอร์ตอะไรต่างๆอ่ะช่องช่องนะครับ ตรงนี้ก็รองรับการสแกนลายนิ้วมือ มีในส่วนของปุ่มกดต่างๆ มีลำโพง แจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟน สามจุดห้า นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ที่ใส่ซิมนะครับ รองรับการใส่ซิม ใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับผม แล้วก็ยังได้ในเรื่องของตัวการรับ Wi-Fi ห้าจี เครื่องนี้รับ Wi-Fi ห้าจี ได้นะครับ มันจะมีความแตกต่างกัน ส่วนเครื่องนี้ครับที่เป็นตัว Redmi สิบ เอ นะครับ Redmi สิบ เอ ตัวนี้จะเน้น value ไม่ได้เน้นในเรื่องของด้าน gaming สักเท่าไหร่นะครับ สเปคต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน จะมีที่เหมือนกันก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ยังคงได้ ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่ากันครับ นอกนั้นเนี่ยสเปคจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ โดยเจ้า Redmi สิบ เอ เนี่ยสเปคตามนี้เลยครับ โดยอย่างแรกนะครับ ให้ดูในเรื่องของ ซี พี ยู กันก่อน ตัวเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัว MediaTek จี แปดสิบแปด แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัว MediaTek นะครับที่เป็นรหัส จี ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือ ซี พี ยู จะต่ำกว่าค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็อย่างที่สอง ผมลืมพูดไปสำหรับเครื่องนี้
เครื่องตัว Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C
แต่พอเป็นตัว สิบ เอ เนี่ยเขาให้เป็นตัว Micro ยู เอส บี มาเลยนะครับ ก็คือเป็นแบบพอร์ตรุ่นเก่าไปเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จนะครับเขารองรับการชาร์จเพียงแค่ สิบ วัตต์เท่านั้น ที่ชาร์จมีแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะ มีที่ชาร์จแถมมาให้สายอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับ ในเรื่องของหน้าจอนะครับ นี่ดูหน้าจอกันนิดนึงฟ้าบตัวหน้าจอตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามาเป็นแบบ เอช ดี Plus ไม่ใช่ Full เอช ดี จอตัวนี้เป็นแบบ เอช ดี Plus แล้วก็อัตรา refresh rate จะเป็นตามมาตรฐานก็คือ หกสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับ กล้องหน้ามีกล้องหลังมีนะครับ เรามาดูกล้องหลังกันก่อนดีกว่าสำหรับกล้องหลังตัวนี้นะครับ กล้องหลักจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง แล้วก็กล้อง depth จะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหน้าครับนี่หน้าจอก็จะเป็นแบบติ่งลงมาไม่ใช่ dot display นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ เอฟ สองจุดสอง ด้วยกันก็ตัวกล้องแน่นอนสู้ไม่ได้นะครับ การถ่ายวิดีโอทั้ง สอง เครื่องตัวนี้เนี่ยถ่ายได้เป็นแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ว่าตัวนี้ได้ หกสิบ เฟรม ตัวนี้ สามสิบ เฟรมนะ ได้ สามสิบ เฟรมทั้งคู่ แต่ character ภาพแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพมาให้ดูครับ
Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง เป็นภาพทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ Redmi สิบ เอ เนี่ยจะอยู่ภาพทางด้านขวาครับ
แต่ละเลนส์แต่ละกล้องก็จะมีความแตกต่างกันแต่อย่างแรกเลยผมเท่าที่ผมดูนะ ตัว สิบ เอ เนี่ยภาพจะแอบติดมืดกว่านะครับ แต่ถ้าถามว่าเราเร่งแสงดันอะไรต่างๆเนี่ยมองเห็นภาพรายละเอียดดีไหมก็ยังคงเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ ก็ตามนี้เลยแต่อีกหนึ่งอย่างก็คือตัว สิบ เอ เนี่ยเขาจะไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ
แต่พอเป็นตัว สิบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะมีตัวเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วยครับ
เรื่องของวิดีโอครับ นี่ขึ้นคู่กัน มาทดสอบกล้องกันนะครับ Redmi สิบ กับ Redmi สิบ เอ นะครับผมก็กล้องเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ามันสามารถถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเขาไม่สามารถถ่ายแบบ หกสิบ เฟรมได้นะครับ แล้วก็แสงตอนนี้เนี่ยเป็นในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามครึ่งนะครับ เสียงไมโครโฟนตามนี้เลยนะครับ ก็ ให้พูดกันตรงๆเลยนะสองตัวนี้เนี่ยเรื่องกล้องเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันมากนะครับสำหรับตัวที่เป็นตัว สิบ เอ เนี่ยมันจะออกโทนมืดๆมากกว่านะแต่ถ้าสมมติเป็นตัว Redmi สิบ เนี่ยก็จะดูสว่างมากยิ่งกว่าแน่นอนเลนส์มันต่างกันอยู่แล้ว กล้องมันต่างกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับงบประมาณของคุณเลยดีกว่า ประมาณนี้ครับ กล้องผมจะตัดสับไปมาป๊บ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 ครับ ก็น่าจะเห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับในส่วนของตัวกล้องบอกได้เลยว่า สอง ตัวนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆนะครับสำหรับเรื่องของกล้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีสีตัวนี้นะครับเขาจะมี สาม สีเหมือนกันนะครับ จะมีตัวที่เป็นตัว Graphite Grey นะครับแล้วก็มีตัว Chrome Silver แล้วก็สีตัวนี้เขาจะเรียกว่าสี Sky Blue นะครับการสแกนลายนิ้วมือเขาจะไม่ได้อยู่ที่ปุ่ม power นะสำหรับตัว สิบ เอ เขาจะมีการสแกนลายมืออยู่ที่ทางด้านหลังในส่วนตรงนี้ แล้วก็ช่องการเชื่อมต่อมีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับการเสียบซิมติดตั้งซิมนะครับพอร์ตการเชื่อมต่ออย่างที่บอกไปเป็นตัว Micro ยู เอส บี ตัวเครื่องก็แบต ห้าพัน เท่ากันนะครับ ทีเนี้ยตัดสินกันอีกหนึ่งอย่างก็คือประสิทธิภาพ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู Redmi สิบ
สองพันยี่สิบสอง กับ Redmi สิบ เอ เนี่ยชื่อดูคล้ายกันแต่ประสิทธิภาพแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
ก็ผมจะมีผลการ test เจ้าตัว Geekbench นะครับ ตัวที่ได้ สามร้อยยี่สิบสองสำหรับ Single Thread ตัวนี้จะเป็นตัว MediaTek จี แปดสิบแปด นะครับ แต่พอมาดูในส่วนของตัว จี ยี่สิบห้า เนี่ย Single Thread จะได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ พอมาเจอคะแนน Multi Thread เข้าไปนะครับ ตัว จี ยี่สิบห้า เนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แทบจะเท่า Single Thread ของตัว จี แปดสิบแปด core เดียวเลยนะเนี่ย แต่พอ Multi Thread เครื่องนี้ครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก ด้วยกันก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแตกต่างนะครับ แตกต่างกันค่อนข้างมากพอสมควร ก็ทั้ง สอง เครื่องนี้ position ในการวางของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า
Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง เหมาะสำหรับการเล่นเกม
ใช้งานทั่วๆไปที่แบบขอสเปคโหดๆแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว สิบ เอ นะครับ เหมาะสำหรับแค่โทรเข้าโทรออกดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ แต่ถามว่าเล่นเกมได้ไหมมันก็เล่นได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลองดูการเล่นเกมดีกว่าไป
ลองเล่น พับ จี นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สิบ เอ นะครับ กับกราฟิกเป็นแบบระดับต่ำสุดนะครับ หน้าจอมันก็เป็นแบบ เอช ดี Plus ป่ะ เดี๋ยวลองเล่นกันดู เล่นได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ แต่เครื่องนี้ต้องบอกนิดนึงเนาะ ซี พี ยู มันไม่ได้โหด มันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เราก็ปรับในระดับต่ำอันเนี้ย ถือว่าเล่นได้เลย เรื่องของการวิ่งอะไรต่างๆ ไม่มีอาการกระตุกนะครับ ด้วยพลังของ ซี พี ยู ตัวที่เป็นชิป จี ยี่สิบห้า อันนี้คือเหลือๆ หน้าจอนะครับ ก็ถือว่าทัชตอบสนองเร็วนะ สีสันอะไรต่างๆ ก็ได้อยู่ แต่ว่ามีอยู่หนึ่งสิ่งคือหน้าจออาจจะไม่ค่อยสู้แสงมากสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเล่นอยู่ในร่มอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับผม อืมไปยิง แบตเตอรี่ ห้าพัน ก็เล่นได้เหลือๆ บอกเลย เสียงก็ถือว่ากลางๆครับสำหรับเจ้ามือถือตัวนี้ ลองเกม พับ จี นะครับ อันนี้ผมปรับไว้ระดับสูงนะครับผม แล้วก็ภาพเนี่ยปรับเป็นแบบ เอช ดี นะครับไปเดี๋ยวลองเล่นกันดูครับ อ่าสำหรับเกม พับ จี นะครับ ผมจะปรับกราฟิกเป็นแบบระดับ เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate เนี่ยเน้นสูงไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองเล่นกันดูครับ ไป นี่ เครื่องนี้นี่ก็คือแบบมันยังไงก็เห็นต่างกันอยู่แล้ว การเล่นเกมอะไรต่างๆ ลื่นกว่ากันแบบเห็นได้ชัดครับ ปรับกราฟิกสวยกว่า เอื้อ นี่ ไปกันต่อ แสงนี่คือสวยงามนะ คือแบบพวกมงพวกเมฆอะไรต่างๆเนี่ยยังคงเห็นได้ดีนะครับผมไปวิ่งกันต่อ หน้าจอตัวนี้ต้องบอกนิดนึงด้วย มันมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของอัตรา refresh rate เครื่องนี้เขาจะได้แบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ แล้วก็เป็นจอ Full เอช ดี Plus นี่เสียงก็โอเคอยู่เสียง Mark the location ทีมกำลัง mark อยู่นะครับ โอเคเลยแหละ ไหนลองยิงนิดนึง อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงปืนนะครับ
I'ma say last
ก็ได้เลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของเสียงอะไรต่างๆ โอเค จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์เอ้ย จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แจ่มครับ ลองดูเกม Free Fire กันครับ ปรับเป็นแบบระดับปกตินะครับ เล่นเนี่ย เกมนี้ก็คือลื่นเลยแหละ สบายๆนะครับ ด้วยชิปตัว MediaTek ตัวนี้ถือว่ายังเล่นโอเคนะครับเนี่ย ไม่มีอาการสะดุดหน้าจอแบบ เอช ดี Plus อืมไปยิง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 ไหนขอลอง test เสียงหน่อย เปิดสุดเลยฟ้าบลองฟังกันดูครับ เสียงถือว่าโอเคนะ อันนี้เสียงยิงประมาณนี้เลยครับ เสียงถามว่าดังไหมดังครับ แต่ว่ามิติเสียงอาจจะไม่ได้แบบถึงขั้นใหญ่ขั้นแน่นนะครับ ถือว่าโอเคเลยเดินมาอะไรต่างๆเเล่นเกมได้เอาตรงๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว สิบ เอ กับเกม Free Fire ครับ มาลองดู Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง กันบ้างครับ เครื่องนี้ผมจะ test เกม Genshin เลย แล้วก็ปรับกราฟิกเนี่ยไว้ระดับต่ำนะครับ ไม่ใช่ต่ำสุดนะ ปรับระดับต่ำแล้วก็frame rate เนี่ยผมตั้งค่าเป็นแบบ หกสิบ เฟรมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูครับ ไป ตัวนี้ถือว่าโอเคมาก ๆ เพราะว่าเขาใช้ตัวชิป MediaTek ที่เป็นตัว จี แปดสิบแปด นะครับ ประสิทธิภาพเรียกว่าสูงเล่นเกม Genshin ได้สบาย เพราะว่ามันเป็น ซี พี ยู แบบ Octa Core ด้วยตัวนี้ความเร็วสองกิกจะเห็นว่าเล่นลื่นเลยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะลื่นมากกว่านี้ไหมจำเป็นต้องปรับไประดับต่ำมากไหม ผมมองว่าไม่ต้องเลยอะเครื่องนี้คือแบบเล่นได้นะ แต่ถ้าสมมติคุณแบบต้องการให้มัน flow สุดก็อาจจะปรับต่ำมากไปก็ได้นะ แต่ผมมองว่ามันก็เล่นได้แล้วอ่ะ อันนี้ถือว่าโอเค แล้วก็เครื่องนี้ที่มันจะแตกต่างก็คือจะได้จอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัว เอช ดี Plus ธรรมดา แต่ตัวนี้จะได้เป็น Full เอช ดี เลยนะ
ก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง กับตัว Redmi สิบ เอ นะครับ Position ทั้ง สอง เครื่องนี้เนี่ยบอกว่าแตกต่างกันเลยดีกว่านะครับ ก็ตัว สิบ เอ เนี่ยเน้นใช้งานทั่วๆไปธรรมดาธรรมดานะครับ Wi-Fi จะได้แค่ สองจุดสี่ ด้วย แต่พอเป็นตัว Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะได้ Wi-Fi ห้า ด้วย หน้าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เรียกว่าแรงกว่ากล้องแบบ ห้าสิบ ล้านพิกเซลวันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่ต้องการสเปคแรงราคาไม่สูงจนเกินไป ส่วนราคาทั้ง สอง เครื่องนี้นะครับ ผมขึ้นเป็น description ให้แล้วกันอ่าเพราะว่าวันที่ผมถ่ายทำเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าราคายังไม่เปิดตัวเหมือนกัน จะว้าวแค่ไหนดูกันเอาเองครับ ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme IT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วกันนะครับ คุณคิดว่า Redmi สิบ หรือ สิบ เอ ตัวไหนตอบโจทย์สำหรับคุณ คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับไปแล้ว